กลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับกับ Editinglife Tutorial นะครับสำหรับวันนี้ครับอยู่การแปลงไฟล์จาก PDF เป็นไฟล์ JPG นะครับก็คือไฟล์รูปภาพนั่นเองแหละนะครับผมมาดูวิธีการทำงานเลยดีกว่าครับโดยเว็บที่ผมจะแนะนำให้ใช้เนี่ยนะครับคือเว็บที่ชื่อว่า ilovepdf dot com ครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้รายละเอียดตรงคลิปนี้นะครับผมมาดูดีกว่านะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหน้าต่างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเขียนว่าไฟล์ครับเป็น PDF เป็นนะครับ JPG นะครับแปลง PDF แต่ละหน้าให้เป็นไฟล์นะครับรูปภาพนะครับหรือแยกรูปภาพทั้งหมดออกมาเป็นไฟล์ PDF ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับตรงนี้ วิธีการทำก็คือนะครับเราสามารถไปเอามาได้ทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับ จากการเลือกไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับหรือครับเราจะไปที่ Google Drive นะครับแล้วก็ Dropbox นะครับสามารถเลือกได้หมดเลยทั้ง สาม รูปแบบนะครับ ของเราจะลงจาก พี ซี เข้าไปนะครับผม โดยผมจะส่งทั้งหมด สาม ไฟล์นะครับอ่าสองไฟล์นะครับเป็นไฟล์นี้นะครับสองไฟล์นี้โอเคครับก็จะเป็นรายละเอียดของการสมัครบอลนั่นแหละครับก็มันเป็นไฟล์ PDF ครับวันนี้ต้องส่งแล้วนะครับก็เลยต้องจัดสักหน่อยแล้วกันนะครับแบบนี้นะครับโอเคครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับมันลงลายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปแปลงไฟล์ก่อนนะครับผมก็ลากมันมาเลยนะครับฟึบเข้าไปอย่างนี้นะครับปั๊บเขาให้นะครับผมลากมาปุ๊บเรียบร้อยแล้วครับมันก็จะขึ้นมาครับเป็นหัวข้อตรงนี้นะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับจะเป็นแบบเอกสารทั่วไปนะครับหรือจะเป็นแบบแยกรูปภาพนะครับถ้าแยกรูปภาพเนี่ยก็หมายความว่าในกรณีที่มันมีรูปภาพอยู่ด้วยนะครับมันจะแยกข้อความกับรูปภาพออกจากกันนะครับอ่าส่วนอันเนี้ยนะครับมันเป็นเอกสารนะครับเราก็กดนี่เลยนะครับเนี่ยเครื่องหมายถูกที่คำว่าหน้าเอกสารเป็น JPG นะครับทุกหน้าในไฟล์ PDF นี้จะถูกแปลงนะครับเป็นไฟล์ JPG นะครับจะสร้างไฟล์เป็น JPEG นะครับหนึ่งไฟล์นั่นเองนะครับผมโอเคครับกดแปลงไฟล์นะครับ JPG นะครับหรือ JPEG นั่นแหละนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพอกดมาแล้วเราก็จะไปกดข้างล่างนี้นะครับเราต้องกดตัวนี้ต่อนะครับกดดาวน์โหลดรูปภาพนะครับนะเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับเป็นให้เราเลือกที่เก็บนะครับโอเคเราเก็บไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับเปิดขึ้นมาปั๊บมันก็เป็นรูปภาพให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับสังเกตได้จากไฟล์ตรงนี้ครับเห็นว่า JPG นะครับจากตอนแรกเป็น PDF นะครับผมข้อความครับยังถูกต้องทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแต่อย่างใดนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่สำหรับคราวหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ